วันที่ 13 มิถุนา เทวันสุดท้ายก็วันที่ 7 แล้วฝนตกยาว พายุเข้าทำงานไม่ได้ มันทำได้ 2-3 ชั่วโมงก็ได้หยุด ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่เสร็จหรอก แต่ต้องหยุด เพราะหน้าฝนแล้วทำงานยาก ก็จะเทอีกแค่ 4 วัน ที่เสามีเหล็กตึงไว้ก็ 8 ช่อง ก็ประมาณ 4 วันเสร็จ ร้อยเหล็กไว้ 8 ช่อง เอาแค่นี้ก่อน ที่เหลือนั้นไว้หน้าแล้งต่อไป ก็เหลืออีก 27 ช่อง ไว้ทำฤดูหนาว ออกพรรษา ฤดูหนาวหน้าแล้งค่อยทำต่อ ได้ทำงานง่ายหน่อย ทำช่วงนี้ดูรอยรถต้องได้เข็นกัน ต้องได้ลากกัน รถติด ร้อนฟรี ลื่น ทำงานไม่ได้ ทำงานยาก ต้องได้หยุด เทอีกแค่ 4 วัน วันนี้ก็อากาศดี วันที่ 13 พายุออกพอดี แดดแจ่มใสเลย พอทำงานทั้งวัน มันก็ไม่ได้เท มีโยมมาช่วยสองคน เพราะตอนนอกนั้นเข้าป่ายาง กรีดยางกัน แค่เข้าแบบได้ ยังไม่เสร็จดี ต้องรออุดแบบเสียก่อน คงพรุ่งนี้ ญาติโยมคงจะรวมตัวกันมาเท เทแล้วก็เหลืออีกอยู่หกช่อง ก็ต้องเข้าแบบต่ออีก เอาให้เสร็จแค่หกช่องนี้ก็พอแล้ว ไว้ฤดูแล้งค่อยว่ากันใหม่ ก็ได้ อันนี้ก็พอได้แค่ประกอบ ยุงก็เยอะ ทำงานยาก ฤดูฝน ยุงนี่เหมือนกับผึ้งแตกรัง ต้องได้ใช้ควันจากดอกปาล์มช่วย ดีควันจากดอกปาล์ม ไม่แสบตา น้ำตาไม่ไหล แต่ถ้าเป็นเราเผาใบไม้หรือก็ฟืน ควันเข้าตาจะแสบตาน้ำตาไหล ดอกปาล์มนี่น้ำตาไม่ไหล แต่ไล่ยุงได้ดีมากเลย โยมก็เอามาจากสวนปาล์มเอามาให้ใช้ทำงาน ไม่งั้นไม่ได้ ถ้าไม่มีควัน ก็ได้เทมาได้แล้ว 42 43 แล้วก็เข้าอีก เป็น 44 45 ที่เข้าแบบอยู่ ก็ถ้าเทจนเสร็จทั้ง8ช่องก็ได้51ช่อง 51ช่อง ก็คงเหลือ27ช่องก็ฝากไว้ก่อน ออกพรรษาค่อยว่ากัน วันนี้ก็คงพอแค่นี้ เลิกงานแล้วก็ 17 นาฬิกาแล้ว พักผ่อน พรุ่งนี้ลุยต่อ